ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คดู มอเตอร์ซัก มอเตอร์เดนนะครับ เราจะเช็คกันยังไงนะครับ ผมก็จะเช็คแบบบ้านๆของผมนี่แหละครับนี่นะครับ <coughs> ซัมซุงรุ่นนี้นะครับ คือไฟช็อตนะครับ มีรอยไหม้ตามสายไฟ ผมเลยถอดสายไฟออกมาเช็คดูให้หมดเลยนะครับ ว่ามันมีรอยไหม้ตอนนี้ มีสายไฟเข้ามอเตอร์เส้นสีขาวนะครับกับเส้นสีดำเข้าเดนน้ำ มีรอยไหม้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาไปเช็คดูนะครับพาพี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คไปทดสอบดูว่ามอเตอร์ซักกับมอเตอร์เดนเขายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่ามันถูกไฟช็อตเป็นรอยไหม้อยู่ตรงกระจุกในนี่ <laughs> ดำเลยครับที่แผงบอร์ดก็ดำด้วยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ <coughs> บางทีแผงบอร์ดอาจจะยังไม่เป็นไรนะครับเนี่ยครับ เพราะมันมีรอยไหม้มาจาก นอกบอร์ดนะครับจากสายไฟข้างล่างนี่เลยนะครับ ทีนี้มันจะลงไปหามอเตอร์ซักมอเตอร์เดนนะครับ <coughs> หลังจากที่ผมไปตรวจเช็คดูนะครับเนี่ยครับ สายไฟเข้ามอเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือสายไฟเข้ามอเตอร์เส้นสีขาวนะครับ <coughs> สองเส้นนี้ก็คือสาย capa <coughs> แดงกับน้ำเงินนะครับส่วนสีดำเส้นนี้ก็เป็น สายเดนน้ำนะครับซึ่งมันมีรอยไหม้ <coughs> มันมีรอยเป็นไหม้เข้าไปดำๆนะครับ ผมก็เลยมาตัดต่อใหม่นะครับ ผมมาไล่ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ มันขาดเนี่ยผมมาเลยมันมีรอยไหม้ผมตัดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันยังมีไหม้อยู่นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอ้าว <coughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะต่อมาใหม่ก่อน ต่อสายไฟขึ้นมาใหม่ <coughs> จากนั้นมาเราก็จะทำการทดสอบทดลองว่ามอเตอร์ซักกับมอเตอร์เดนยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ <coughs> ตอนนี้เราจะไปทดสอบดูมอเตอร์เดนก่อนนะครับ มอเตอร์เดน เอามอเตอร์เดนก่อนดีกว่าครับ เพราะอันนี้เป็นสายไฟเข้าเส้นนี้นะครับ <coughs> เส้นสีขาวนะครับ มันจะเข้าไปหามอเตอร์นะครับเนี่ยครับ มันจะลงเข้าไปหามอเตอร์ ออกจากมอเตอร์ไปเป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองเข้าหาเดนน้ำนะครับส่วนสายเดนน้ำอีกเส้นหนึ่งขึ้นมา <coughs> หาเมมบอร์ดนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไฟเข้าสองเส้นนี้ได้เลยนะครับเนี่ยครับไฟเข้าสองเส้นนี้ได้เลยนะครับ ถ้ามอเตอร์เดนดีมันก็จะดึงแล้วก็ล็อกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นสาย capa นะครับเนี่ยครับ <coughs> แดงน้ำเงิน <coughs> เป็นสาย capa เราก็จะเอาไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าสีขาวนะครับ ไฟเข้าสีขาวแล้วก็ สีน้ำเงินแล้วก็แดงนี่นะครับ ดูว่ามอเตอร์ซักจะดีหรือเปล่าไอ้ตรงนี้จะเป็นการเช็คมอเตอร์ซักนะครับ แต่ส่วนไอ้ตัวสีดำเนี่ย เราไปเช็คดูเดนน้ำนะครับ เอาละครับ เราจะมาเช็คดูเดนน้ำนะครับ ว่ามันดีหรือเปล่านะครับเพราะตัวนี้มันใช้ไฟ 220 นะครับเห็นไหมครับเส้นสีขาวเส้นนี้นะครับเนี่ยครับ ที่ขึ้นที่ลงจากข้างบนไปนะครับ เส้นสีขาว <coughs> มันจะวิ่งเข้าหามอเตอร์เลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> มันจะวิ่งเข้ามาหามอเตอร์ ออกจากมอเตอร์เป็นสีเหลืองนะครับมันจะวิ่งมาหาเดนน้ำตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับ มอเตอร์เดนตัวนี้ครับ นี่ครับส่วนเส้นสีดำเส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้แหละครับเนี่ยครับ นี่แหละครับ เนี่ยครับ ถ้าเราเอาไฟเข้าเส้นสีขาวเนี่ยครับ ไฟเข้าเส้นสีขาวนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปหาตรงที่มอเตอร์นะครับ แล้วก็มันก็จะย้อนมาหาเส้นสีเหลืองนี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองนี่เลยนะครับ ถ้าเราเอาไฟไปแตะเส้นสีขาวนี่นะครับ เส้นสีขาวนี่ครับ แล้วก็มาแตะเส้นสีดำนะครับเนี่ยสีดำเส้นนี้นะครับ เส้นสีดำเส้นนี้ก็ จะวิ่งมาหาตรงนี้นะครับ ถ้าเดนน้ำดีนะครับ มันก็จะดึงนะครับ ดึงแล้วก็ล็อกเลยนะครับ <coughs> ถือว่าใช้ได้ ถ้าเรา ปลดไฟออกปุ๊บมันตีกลับปั๊บแสดงว่ามันโอเคอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเอาไฟเข้าตรงนี้แหละครับ เนี่ยครับ เอาไฟเข้าสองเส้นนี้นะครับเนี่ยครับทำปลั๊กไฟไว้รอตรงนี้เลย <coughs> เดี๋ยวเราจะเอาไฟนะครับ เข้าเส้นขาวเส้นหนึ่ง สีดำเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กดูว่าเดนน้ำจะทำงานหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราจะเอาไฟเข้าแล้วนะครับ นี่ปลั๊กไฟมาสองเส้นแล้วนะครับเนี่ยครับ เราก็เอาเส้นไหนก็ได้ครับเนี่ยเป็นสายไฟ <coughs> มาเข้าสายไฟตรงนี้เลยครับ ไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปหามอเตอร์ซักนะครับ แล้วก็ออกจากมอเตอร์ซักกลายเป็นสีเหลืองวิ่งเข้าหาเดนน้ำอย่างที่ผมพาเข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ เอาละครับนี่นะครับ <coughs> ไฟมาเส้นนี้นะครับ วิ่งไปหา มอเตอร์ ออกจากมอเตอร์วิ่งเข้าไปหาเดนน้ำเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราก็จะเอาเข้า สายสีดำของเดนน้ำเลยนะครับนะครับ เอาพอประมาณนี้ก่อนนะครับเอาพันๆไว้ก่อน ทดสอบดูเฉยๆครับ ถ้าเดนน้ำดีมันก็จะดึงแล้วก็ล็อก ถ้าเดนน้ำไม่ดีมันก็จะแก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 ะนะครับ เอาละครับเราต่อสายไฟเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเสียบปลั๊กไฟกันดูเลยนะครับ ว่าเดนน้ำมันจะหมุนหรือเปล่า มันจะดึงหรือเปล่านะครับ จำได้แล้วนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับข้างบนขึ้นมานะครับ จะเป็นสีขาวเอาไฟเข้าสีขาวหนึ่งเส้น มันจะลงมาหามอเตอร์ปุ๊บนะครับ มันก็จะออกจากมอเตอร์เป็นสีเหลืองวิ่งมานี่นะครับสีเหลืองเส้นนี้แหละครับนี่ครับ ทีนี้สายปลั๊กไฟอีกเส้นหนึ่งแล้วก็เข้าสีดำที่ผมต่อให้ข้างบนเมื่อกี้นะครับมันจะมาหาเส้นนี้ มันก็จะมาบรรจบกับวงจรของเดนน้ำถ้าเสียบไฟปุ๊บเดนน้ำดีก็จะต้องดึงนะครับ พอมันดึงแล้วมันล็อกนะครับจากนั้นมาเราก็ถอดปลั๊กไฟออก จากนั้นมาถ้ามันดีมันจะตีกลับเลยนะครับ เอาละครับเสียบไฟก่อนนะครับ อ้าวเห็นไหมครับ <coughs> ลักษณะแบบนี้คือว่า เดนน้ำยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่บอร์ดใหม่นะครับ เพราะว่าอาการของมันคือมันมีไฟช็อตตามระบบสายไฟของมัน แล้วก็มีรอยไหม้เพราะฉะนั้นเราอย่าไว้ใจนะครับ ก่อนที่เราจะไป ใส่บอร์ดใหม่ หรือมาแก้ไขมันใหม่นะครับ เราจะต้องมาเช็คดูเดนน้ำแล้วก็มอเตอร์ แล้วก็วาล์วน้ำด้วยนะครับทีนี้ผมพามาเช็คดูเดนน้ำ <coughs> ลักษณะแบบนี้ถ้าผมดึงปลั๊กออกครับเนี่ยครับ ถ้าดึงปลั๊กออกถ้าเดนน้ำก็จะตีกลับทันทีนะครับ อ้าวแบบนี้ลักษณะนี้คือ <coughs> เดนน้ำใช้ได้ เราสามารถเปลี่ยนบอร์ดใหม่ใส่ได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ ถ้าเดนน้ำช็อต มันมีโอกาสทำให้ไดแอกของเดนน้ำในบอร์ดเสียไปด้วยนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาเช็คดู มอเตอร์ซักเลยนะครับนะครับ เราจะมาเช็คดูมอเตอร์ซักเพราะเราจะไม่ไว้ใจนะครับ เนื่องจากว่ามันมีระบบไฟช็อตสายไฟมีรอยไหม้นะครับทีนี้เราจะมาเช็คดูว่ามอเตอร์ซักดีหรือเปล่านะครับเนี่ยครับ เราก็จะเอา <coughs> สายคาปานะครับเนี่ยครับ สายคาปาสองเส้นนะครับเนี่ยครับนี่เห็นครับเรามาดูนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับว่าสายคาปามีกี่เส้นเห็นไหมครับ ถ้าเรามือใหม่จริงๆนะครับ สีแดงสีน้ำเงินนะครับนี่ครับ เราก็จะเอาไฟมาเข้า สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ดูว่ามันหมุนซ้ายหมุนขวาตามปกติหรือเปล่า ถ้ามอเตอร์มีปัญหามันก็จะดังแงกๆหรือมันช็อตแบบนั้นแสดงว่ามอเตอร์มีการช็อตถ้าเราเปลี่ยนบอร์ดเข้าไป มันอาจจะมีการช็อตเพิ่มเติมเข้ามาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดูมอเตอร์ของเราก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเช็คดูนะครับ วิธีเช็คมอเตอร์ซักนะครับ ว่ามันดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สายไฟมี <coughs> นี่สายคาปานะครับนะครับ สายคาปา เราก็จะเอาไฟเข้าเส้นสีขาวเหมือนเดิมนะครับนะครับ เส้นสีขาว นะครับ เส้นสีขาวตัวนี้ครับมันจะวิ่งเข้าหามอเตอร์แล้วครับนะครับ เราก็เอาปลั๊กไฟนะครับนะครับ เอาปลั๊กไฟเข้าเส้นหนึ่งนะครับนะครับ นี่นะครับเอาปลั๊กไฟเข้าเส้นหนึ่งก่อนนะครับ เอาสายไฟนะครับ มาจากปลั๊กไฟนะครับเข้าไปสายเข้าหามอเตอร์เส้นเมื่อกี้นะครับ ที่ผมพาเข้าไปทำนะครับ เอาละครับ จากนั้นมาก็ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับเนี่ยครับ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราก็เอามา แตะคาปานี่ก่อนนะครับเนี่ยครับ สายคาปาตอนนี้เราจะทดสอบเอาสีแดงก่อนนะครับ เราจะใส่สีแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เราจะเอาลองสีแดงก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเสียบปลั๊กดู แล้วไปดูว่ามอเตอร์มันทำงานหรือเปล่านะครับ เราก็เสียบปลั๊กไฟเลยครับ อันนี้ครับ แสดงว่า <coughs> มอเตอร์ สายคาปาเส้นสีแดง ใช้งานได้นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เส้นสีน้ำเงินกันนะครับ ว่ามันจะหมุน ไปอีกทางหนึ่งหรือเปล่าครับ ตอนนี้มันหมุนมาทางนี้นะครับ หมุนมาทางขวา เดี๋ยวถ้าเรากลับด้านไปหาเส้นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็เอาสายไฟออกจากเส้นสีแดงนะครับ <coughs> แล้วก็มาต่อกับสีน้ำเงินเลยนะครับ นะครับ เส้นสีน้ำเงินก็จะเข้าไปหาคาปาไปสตาร์ทมอเตอร์นะครับเนี่ยครับแค่สลับแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เราก็จะเสียบปลั๊กนะครับ อ้าวหมุนแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ หมุนไปอีกด้านหนึ่งแล้วครับเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันหมุนมาทางนี้เดี๋ยวตอนนี้มันหมุนไปทางโน้นแล้วครับเห็นไหมครับ อันนี้แสดงว่าเดนน้ำ กับ มอเตอร์ซักใช้งานได้นะครับเนี่ยแบบนี้ถ้าเราเปลี่ยนบอร์ดมันก็ไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามันเสียมันช็อตนะครับมันจะทำให้บอร์ดเสียไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาการแบบนี้นะครับวิธีเช็ค มอเตอร์ซักแล้วก็คาปานะครับก่อนที่จะเปลี่ยนบอร์ดนะครับต้องทดสอบทดลองแบบผมนะครับเพราะผมเคยใช้มิเตอร์นะครับวัดแล้วมันโอเคครับปรากฏว่าเอาจริงๆมันใช้ไม่ได้ครับอันนี้มันของจริงเข้าหามันเลยนะครับแสดงว่ามันทำงานได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยครับ ตกลงรวมความแล้วนะครับมอเตอร์เดนดีนะครับมอเตอร์ซักก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่ลองไปทดสอบทดลองทำแบบนี้ดูนะครับถ้าคลิปดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ